สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ป้านาจะมาทำราคาธนบัตรให้ทุกท่าน นะคะ บางท่านอาจจะแบบสงสัยนะว่าธนบัตรรุ่นนี้เขาซื้อขายกันราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้มาตรฐานของป้านาถนะคะ ร้านป้านาถนะคะ เน้นย้ำเลยว่าร้านป้านาถนะคะ ไม่เกี่ยวกับร้านอื่นเนาะ อันนี้ราคาที่ป้านาถทำค่ะที่ป้านาถขายนะคะ อันนี้แบงค์ช้างแดงผ่านใช้นะคะ เป็นงานออกแนววินเทจค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถขายอยู่เนี่ยค่ะช้างแดงรุ่นนี้นะคะ สภาพก็โอเคอยู่ค่ะใช้ได้ป้านาถขายอยู่ราคานี้นะคะ นี่เลยนะคะ ช้างแดงผ่านใช้ค่ะ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ราคาหน้าแบงค์แล้วแหละเนาะ ป้านาถจะไม่ได้สนใจลายเซ็นไม่ได้สนใจเลขนะคะเนี่ยค่ะลายเซ็นแบบเนี้ยป้านาถคือไม่ได้คัดไม่ได้แยกนะคะ ให้เอาไปลุ้นกันเอง ลายเซ็นเนี่ย 3-4 ใบเนี่ยลายเซ็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ 1 2 3อันนี้เหมือน ค่ะเนี่ย3ใบลายเซ็นไม่เหมือนกัน อันนี้เอาไป ลุ้นเอาเองเนาะเนี่ยค่ะป้านาขายราคานี้เลยนะคะ ผ่านใช้ไม่คัดไม่แยกลายเซ็น ไม่ ดูตัวเลขนะคะ ขายตามสภาพค่ะนี่ค่ะ ราคานี้เลยนะคะ ราคาของป้านาถนะคะ หลายท่านจะถามว่าซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่ราคาแบงค์โน้นแบงค์นี้ราคาซื้อขายกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ คือป้านาถเอามาตรฐานร้านป้านาถให้ชมกันนะคะ ทุกท่าน รุ่นนี้นะคะ รุ่นธนบัตรแบบ9ค่ะ แบบ9แบบที่9แบบที่9รุ่นที่5รุ่นที่4ค่ะ ไม่มี5รุ่นนะคะ แบงค์ร้อยเนี่ยราคาป้านาถนะคะ มาตรฐานสภาพก็โอเคนะ เห็นไหมคะ ไม่ขาด ไม่ขาดไม่รูนะคะค่ะ ราคาป้านาถค่ะ อันนี้จะมีปริ นิดนึงไหนล่ะ เนี่ยค่ะ มีปรินิดนึงราคาก็ย่อมมาหน่อยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มาตรฐานราคาป้านาถนะคะ เพราะหลายท่านนะคะนั่นแหละค่ะ สงสัยจะได้รู้ว่า ราคาเนี่ยเห็นไหมเลขนะเกือบกระจกเห็นไหมเลขสวย ป้านาถไม่ได้แยกไม่ได้คัดนะคะทั้งเลขทั้งลายเซ็นเนี่ยค่ะ จะได้เอา คือ ประมาณนะคะ ประมาณท่านจะได้ดูว่าอ๋อแบงค์นี้ราคาประมาณนี้นะคะไม่ได้เท่ากับ ไม่ได้เท่ากันทุกเจ้านะคะ เจ้าอื่นเขาไม่ได้ ราคาแบบป้านาถนะคะเขาอาจจะถูกกว่า ก็ได้นะคะ ถูกกว่าแพงกว่าอยู่ที่ต้นทุนอ่ะอุ้ย119นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาค่ะ อันนี้สวยอยู่ค่ะ ไม่ขาดไม่รู เห็นไหมคะ สภาพข้างหลังนี่ใหม่กิ๊บ ข้างหน้าเขาจะเป็นรอยพับ นะคะ มารีวิวอันนี้รุ่น 11 ค่ะ แบบ 11 ชนิดราคา 100 บาทแบบ 11 เนี่ยค่ะ สภาพนี้ป้านาถขายราคานี้นะคะ ร้านป้านาถนะคะ มาตรฐานป้านาถนะคะ ค่ะ ดูด้านหน้าด้านหลัง มาตรฐานแต่ละท่านไม่เท่ากันเด้อ อันนี้คือของป้านาถเน้นย้ำเลยค่ะ เน้นย้ำเลย อันนี้คือเนี่ยค่ะ อันนี้ธนบัตร <laughs> ไปไหนละ ธนบัตรที่ป้านาถ ให้ชมวันนี้คือออกแนววินเทจนะคะ ผ่านใช้นิดนึงนะคะ ก็สภาพก็จะนั่นแหละค่ะ ขายตามสภาพค่ะ ราคาเห็นไหมคะ ต่ำกว่านี้ก็หน้าแบงค์แล้วใช่ไหมเนี่ยอ่ะตำหนิคือเห็นไหมคะ มุมเขาก็จะหายไป เนี่ยค่ะ รอยสกอตเทปติด นะคะ รอยปริ ค่ะ ต่ำกว่านี้ก็หน้าแบงค์แล้วเนาะ เห็นไหมคะ ราคาป้านาถนะคะ อันนี้จะหายากนิดนึง สภาพดีค่ะ แต่เพียงแต่มีรอยปากกาค่ะ ผ่านใช้นะคะ สภาพดีค่ะ มีรอยปากกานะคะ อันนี้ก็จะเนี่ยค่ะ ราคานี้นะคะ 5 บาทแบบ 9 ค่ะ อันนี้ก็รอยปากกาเขียนสภาพดีมากเลยนะคะ แต่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เสียเลยเนาะ เขียนปากกาไว้อะเขียนปากกาที่ธนบัตรนะคะ อันนี้สภาพ ยับนิดนึงค่ะ ไม่นิดอะเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ รอยปริ นะคะ ราคาค่ะ ต่ำกว่านี้ก็หน้าแบงค์แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาปั๊มอะไรก็ไม่รู้นะคะ สภาพแบงค์ก็ใช้ได้อยู่แต่มีรอยปั๊ม 1 บาท เนี่ยค่ะสำหรับท่านที่เลขสวยนะคะ เลขมงคลนะคะ เห็นไหมคะ สำหรับท่านที่ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพียงแต่ขอให้มีไว้ดูให้ลูกหลานดูแค่นั้นเองนะคะ ราคาไม่ต้องสูงเลยนะคะ แค่นี้เองเท่านี้ท่านก็มี ธนบัตรรุ่น ของรัชกาลที่ 9 นะคะ รุ่นแรกๆ เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะคะ อันนี้ 50 สตางค์ 50 สตางค์นี่รัชกาลที่ 8 นะคะ ดูสิ ราคาเท่านี้เองอะแบงค์50 สตางค์เห็นไหมที่ไหนมี ราคาเท่านี้เองเห็นไหมคะ150 บาท คือ เนี่ยค่ะเขา เลอะค่ะเขาเปื้อน นะคะ ส่วนมากแบงค์นะคะจะมีรอยพับ อันนี้ไม่มีรอยพับแต่มีเป็นเลอะสนิมหรือเลอะอะไรปะนะก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่สภาพแบงค์เขาก็โอเค อ๋อมีพรุนพรุนมีรอยพรุนพรุนพรุนริม จะบอกดีไม่ได้นะคะ รอยขาดนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพรัชกาลที่ 8 นะ ราคานี้นะคะยังมีนะคะ ร้านป้านาถนะคะ นี่ค่ะ ร้านป้านาถอยู่ที่ตลาดไทนะคะ ตลาดไทโซนคลองถมนะคะ เป็นตลาดนัดค่ะ วันอังคารและวันพฤหัส ที่ป้านาต้องติดราคาไว้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวก ในการซื้อขายของลูกค้าลูกค้าตัดสินใจเนี่ย ไม่ต้องมาถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ เนี่ย อันนี้6ใบนะคะเนี่ยค่ะ6ใบ6ใบ100 บาทนะคะ ตกใบเท่าไหร่ล่ะ ไม่ถึง20เนาะแต่สภาพก็ตามสภาพแหละนะค่ะ ร้านป้านานะคะ อันนี้10ใบ120ก็ใบละ12 บาท เนี่ยค่ะป้านาขายนะคะใบละ12 บาทค่ะ เนี่ยค่ะธนบัตรนะคะ ร้านป้านาอยู่ที่ตลาดไทโซนคลองถม วันอังคารและวันพฤหัสนะคะ เวลาบ่ายโมงถึง3 ทุ่มนะคะ ท่านใดต้องการเห็นไหมคะ ดูแลวแบบนี้นะคะ ต้องการมาเลือกได้เลยนะคะ ร้านป้านานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ตลาดไทโซนคลองถม อันนี้120 ปีกระทรวงการคลังนะคะเนี่ยค่ะป้านาขายใบละเท่านี้เองนะคะ10ใบ120หาที่ไหนได้ แต่อันนี้ออกแนววินเทจนะคะ ผ่านใช้ค่ะ ถึงผ่านใช้อย่างไรก็เนาะใบละ12 บาท ซึ่งเป็นอะไรที่นะคะ ราคาหายากมาก อันนี้จะสวยขึ้นมานิดนึง เนี่ยค่ะใหม่ สภาพยังดีนะคะ สวยค่ะ10ใบ140ก็ใบละ14 บาทนะคะใบละ14 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาได้เลยนะคะ ร้านป้านาถนะคะ ตลาดไทโซนคลองถม เน้นย้ำนะคะป้านาถเน้นย้ำว่าคลองถมนะคะ คลองถมไม่ใช่ตลาดขายผลไม้นะคะ คลองถมจะเป็นตลาดนัดค่ะ มีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสค่ะ นะคะ นี่นะคะ ใบละ14 บาท อันนี้รุ่น แบงค์5 บาทแบบ11ค่ะ แบงค์5 บาทแบบ11 4ใบนะคะ4ใบ100ใบละ25 บาทนะคะ หาที่ไหนได้มีที่นี่ที่เดียวที่ร้านบ้านนะอันนี้จะเป็น10 บาท แบบ11นะคะ หลังวัดเบญนะคะ ป้านาขายเท่าไหร่4ใบ100ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สภาพผ่านใช้วินเทจนะคะ4ใบ100 บาทเนี่ยค่ะ นะคะ สนใจนะคะเชิญได้เลยร้านป้านาถนะคะเนี่ยค่ะ ราคาตามนี้เลยนะคะ ตามสภาพนะคะ ขายราคาตามสภาพค่ะนะคะ ออกแนววินเทจนิดนึง มีมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ป้านาถ รีวิวเฉพาะงานแนววินเทจให้รับชมกันค่ะ สภาพสวยๆมีใหม่ๆมีก็ตามราคานะคะ ตามสภาพตามราคาค่ะ มาร้านป้านาถไม่ผิดหวังนะคะ หรือจะมาขายก็ได้นะคะป้านาถก็รับซื้อนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ